โอ้ ฮ้อนครับพี่น้อง โอ้ ห่างเลย ขวมเบิดเลย สิได้เช็ดใหม่เลย มันเหี่ยใส่ปืนว่าหั่นนี่ เอา กินแล้วจึงสิเช็ดดอกพี่น้อง เอานี่ โอ้ หลายครับพี่น้องเอ้ย เนื้อแดดเดียว ที่แรกว่าสิใส่ถ้วยเด้พี่น้อง ย้านพี่น้องบ่เห็นนะ เอาแบบนี้เลยล่ะ มันสิใส่ถ้วยมันสิบ่เห็นว่ากินเนาะ โอ้ มันเปียก มีอันยะเลยพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ มันบ่ได้เป็นคอนเทนต์เด้ มันเป็นเรื่องจริง <laughs> เฮ็ดยากขนาดคลิป มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้แนวกินแซ่บๆ คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ต้มซุปเปอร์ตีนไก่กับทอดหมูแดดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ผักก็สิมีอิหยังก็บักแตงกับอันนี่ต้นหอมหน่อยหนึ่งพี่น้อง มันเฮาก็เลิกงานนะ บ่ได้เฮ็ดเองดอก ซื้อเพิ่นพี่น้อง เอาน้ำซุปก็สิอยู่ข้างล่างนี่พี่น้องเด้อ นี่ โอ้ มันสิขวม มันขวมไปแล้วรอบนึงอะล่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวสองกระสอบเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็เลิกงาน ว่าสิบ่ถ่ายละ ย้านบ่มีคลิปลงนะพี่น้อง เอา ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ แล้วก็สิมีแจ่ว แจ่วอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ แจ่วบักขามเปียก มันบ่เห็นหุงดอก มันยามคืน ถ่ายบ่ได้ มันสิขวม เอาแบบสไตล์บ้านๆ นี่ล่ะพี่น้อง เอาน้ำซุปอันนี้ล่ะใส่ น้ำซุปซุปเปอร์ตีนไก่น่ะใส่นี่ เอา บ่ต้องหลายอย่าง หิวข้าว ก่อนสิกินก็ต้องมีแนวรองคอ แนวแก้คาวอยู่พี่น้อง โอ้ย คันดัง นี่พี่น้อง ขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องเพิ่นบ่กินแนวแก้คาว แนวรองคอ บักสองซาว บัก 40 เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไปหลายโบกก็ลิ้นรั่วเด้อบัด เอา บัด ตรวจจักหน่อยกันพี่น้อง โอ้ ว่ามันกินดี ว่ามันกินดีงัว เอาพี่น้อง แซ่บๆ ด้วยกันครับผมบัดนี้ นี่ใส่ข้าวเหนียวกันพี่น้องนี่ ทอดหมูแดดเดียวเด้อบัดนี้ โอ้ มันทอดยามคืน มีกินบ่ล่ะเนาะ พอได้อยู่ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่พี่น้องนี่ คันดัง มันแม่นหยัง มาแซ่บกันพี่น้อง น้ำซุปอยู่ข้างล่างพี่น้อง เป็นเมนูกินยากอีหลี เหี่ยปากเหี่ยดังเบิดแล้ว เบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ภาพสิบ่ชัดปานใดเด้อ เปิดดีฮ้อนดี โอ้ พัดลมก็บ่ได้เปิด เปิดอยู่ เปิดทางอื่น เดี๋ยวไปเปิดพัดลมกันพี่น้อง เปิดอยู่ ทูไปทางอื่นมันฮ้อน บ่ไหวดอก เอา มื้อนี้ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ เสียเวลา แก้คาบุกกัน นี่พี่น้อง เอาบ่ต้องใส่แก้ว ให้แม่มรด มา โอ้ กินยากเลยเมนู จักสิกินอันใดก่อน สดแม่งเลย <coughs> โอ้ แสบหูพี่น้อง แสบหูมัน <coughs> โอ้ กินน้ำกัน คลิปนี้บ่สุภาพปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ว้าย ขึ้นหูขึ้นตาเลยพี่น้องเอ้ย เช็ดดังแมวโลดล่ะ อู้ อ่ะ ต่อๆ พี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ แซ่บบักฮุกเลยมื้อนี้ คลิปนี้มันถ่ายยากสุด ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาเด้อพี่น้องเด้อ จวดอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่ เหนื่อยแล้ว เอา ทอดเนื้อแดดเดียวพี่น้อง เดี๋ยวหลังมากินเบิดพี่น้อง มันกินยากเว้ย บ่ถ่ายคลิปมันกินง่ายอยู่ กับข้าวมันเหี่ยบ่หั่น น้ำซุปมันเหี่ยเบิด แสบหูแสบตาแสบดังเลยพี่น้อง ก็สิได้คลิป บักจัดเล่นเจือ